อันนี้มีหมอใหม่เข้ามาบ้างไหมครับ
มาทำไมก็ไม่รู้
ก็จะเป็นชุดฟ้าเนี่ยครับชุดฟ้าที่ใส่อยู่นะ
สวัสดีค่ะชื่อหมอของขวัญนะคะ
ของขวัญแล้วครับ ชื่อคล้ายผมเลยนะครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อของคุณครับ คือผมได้ยินว่าหมอเล่าอ้างกันว่าคนที่หมอที่ชื่อของขวัญน่ารักมาก อันนี้ผมไม่เชื่อผมก็เลยแบบมาดูด้วยตาตัวเองครับ ฝืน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 นิดนึงไม่ค่อยได้อะพี่มันฝืนนิดนึงครับไม่ถนัดเท่าไหร่แต่เทพพี่แชทขอมัน ผมฝืนให้ได้เอ้า ผมฝืนให้ได้พูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องพูดเลยถ้าเธอ กัน ไม่ต้องพูดเลย
ทำไมมักกี้กับ ของขวัญหมูม่วง
นอนหน่อยครับ
ก็เป็นลูกผมไง
สวัสดีครับคุณหมอ
แล้วประเด็นคือ เมื่อวานไอจอนจะไปเปลี่ยนผมให้เหมือนมากกี้
ฮะ หมอ คุยกับกูก่อน เฮ้ยหมอ ไม่เอากูสักบาท
จริงๆมากกี้ต้อง
ไปเลยครับ เนี่ยรู้ไหมว่า
หมอครับหมอ หมอฮะ หมอ
ครับผม
ผมแบบว่า
อะไรนะครับ
น่าตกใจนิดหน่อยครับหมอคือหมอเยอะแยะครับแต่เขาไม่มาคุยกับคนไข้เลยผมเศร้าจังเลย
เอาคุยกับผมก็ได้ครับ
นี่ไงผมถึงเรียกหมอนี่แหละในที่สุดก็มีคนสนใจผมสักที
จะคุยธุระกันอยู่ครับหมอ
โคตรแซดเลยว่ะ
ที่มีรับเคสด้วย
ไอ้เฮียนี่แสดงความเป็นเจ้าของนะเอาแม่ดีไหม เนี่ยเนี่ยไอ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 เนี่ย
แปดครับพี่
แสดงความเป็นเจ้าของนะตัวนี้ หลายทีละหลายทีละ อันนี้มีหมอใหม่เข้ามาบ้างไหมครับ
ก็จะเป็นชุดฟ้าเนี่ยครับชุดฟ้าที่ใส่อยู่นะหมอใหม่
อ๋อชุดฟ้าหมอใหม่หมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยสี่คนนะหมอใหม่หมดเลย
อ๋อ สวัสดีครับ มีแบบแนะนำตัวไหม
อีกชุดหนึ่ง
แนะนำตัวไหมครับ
อะไรนะครับ
ผมอยากรู้จักหมอใหม่มากครับผมก็เพิ่งแบบเข้ามาอย่างเงี้ยแบบเผื่อจะรู้จักกันได้
มากกี้มากกี้
มั่วๆครับอย่าไปฟังนะ
เรื่องจริงทั้งนั้นใช่ไหมครับ
มากกี้ว่างปะ
ได้ครับ
คุยกับเตียงหนึ่งเขาหน่อย
ไม่ต้องพูดเลย
ผมแนะนำคนนี้เลย
สวัสดีครับ
ใครเขาอยากคุยด้วยน่ะ
อยากคุยนานๆเอาเบอร์ไปเลยไหมครับ
ไม่เอาครับคนนี้ไม่เอาครับ
เอาคนไหนครับอยากได้คนไหนเอ่ย
ได้นะครับได้หมดเลยนะครับ
แบบมีแนะนำตัวไหมครับพอดีผมก็เพิ่งเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยอยากรู้จักหมอใหม่ๆบ้างครับ
สวัสดีครับชื่อมากกี้ครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่มากกี้ เน็กเลยครับเน็กเลย
โสดสวยรวย
เอาเน็กเลยครับเน็กเลยเน็กเลยครับคนนี้เน็กเลย คนกลางที่อะไรฮะยกมือเห็นยกมือ
สวัสดีค่ะชื่อหมอของขวัญนะคะ
ของขวัญแล้วครับ
Next
อยากแกะของขวัญไหมคะ
อุ้ย
Next
ผูกโบไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
นี่ไงคะดูโบสิคะ
อันนี้หมอใหม่แค่2คนเหรอครับ
หมอใหม่เยอะครับหมอใหม่เยอะ
มีใครอีกไหมแนะนำไหม อันนี้หมอใหม่ไหมครับเนี่ยใต้เตียง <laughs>
เพดาว
ครับหมอใหม่ฮะ
อุ้ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชานมครับชานม
เอ๊ะชานมเป็นอะไรกับชาเย็นไหมครับ
ไม่ได้เป็นอะไรกันครับ
ได้ถามเหมือนผมเลย
อ๋อ
หายหรือยังคะ
เอาคนนู้นได้ไหมครับ
คนไข้ซื้ออะไรครับ
เอาของขวัญได้ไหมของขวัญได้ไหม
คนไข้ซื้ออะไรครับ
ชื่อเมมครับเมม
เมมมากไหมครับ
<laughs> เดี๋ยว
เมมสุดฮิตครับ
แปลกๆแล้วแปลกๆนะลูกแปลกๆนะ
พี่พูดถึงของขวัญหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับอยากรู้จักครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แล้วหมอ
เมมสุดฮิตเหรอครับ
ใช่ครับเมมสุดฮิต
เมม
ซื้อคุ้นๆนะครับนามสกุลนี้
อ๋อก็พี่ชายผมตั้งให้ครับ
พี่ชายซื้ออะไรครับ
เออก็หลายคนเลยครับหลายคน อะไรครับคุณหมอ
ไหนกันเนี่ย
นอนนอนนานๆเลยครับ
อ๋อได้ครับได้ครับนอนได้อีก3 วันนะครับถ้าคุณหมอของขวัญมาดูแลอะไรเงี้ยคุณหมอของขวัญมีแฟนยังครับคุณหมอของขวัญคนนั้นอะ
ของขวัญ
ป๊าห่วงมากครับ
อะไรนะเนี่ยผม
ป๊าห่วงมากครับ
ป๊าคือใครครับ
ผมนี่แหละ
อุ้ยสวัสดีครับพ่อ
เสียงคุ้นมากเลยนะ
แหมป้าว่าแล้วออร่าจับขนาดนี้กะแล้วเชียร์มันต้องแบบดูดีผมว่าแล้วผมไม่กล้ามองเลยนะกลัวแบบแสงมันแทงตาน่ะ
โอ้เกินไป
โถ่เอ้ยกะแล้วเชียร์
<laughs>
ผมแบบมันมีความรู้สึกยุแบบว่าเฮ้ยเฮียผมแบบ ออร่าแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่กล้าแบบเดินผ่านอ่ะต้องก้มต่ำอ่ะเพื่อเดินผ่านอ่ะผมกะแล้ว
หนูจำได้ไหมตรง
ที่ไหนได้เป็นคุณป้าของขวัญเอง ผมกะแล้วเชียร์
ใช่เป็นป้ามากกี้ด้วย
อ๋อแล้วมากกี้ด้วยเหรอครับคุณหมอชื่ออะไรนะ
ครับ ชานมครับชานม
ชานมอ๋อสวัสดีครับป้า
โอเคครับ
จริงๆผมแบบไม่ค่อยเรียกใครป้านะครับนี่อาจจะเป็นคนแรกเลย
ขนาดนั้นเลย
สนใจรับลูกเขยไหมครับ
อันนี้ต้องแล้วแต่ลูกเลยค่ะแต่ขวัญเลย
อ่าครับ
ต้องลองคุยกับขวัญดูวันนี้
<laughs> ไอสัตว์กูยังด่าเขาอยู่เลยก่อนหน้านี้เนี่ยไอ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 เนี่ย
8ครับพี่
แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะตัวนี้ ไม่ต้องพูดเลยถ้าเธอ อยู่กับฉัน นานจังอ่ะเขาไปไหนครับเนี่ย
ขวัญเหรอตามให้ไหม
ตามหน่อยครับตามหน่อย
ขวัญ ขวัญ ขวัญ
อะไร
คนเขาตามแบบไป
โอเคครับ
เมื่อกี้น่าบอกวิชายชื่อถูก
นี่ครับเตียงหนึ่งครับ
สวัสดีฮะคุณหมอต้นหอม
เตรียมตลอดอ่ะ
อะไรฮะ
เป็นเสียม
วันนี้ตัดผมสั้นแล้วเหรอครับ
ใช่เพราะว่าผมยาวแล้วมันมัดใจใครไม่ได้
อ๋อครับ ขอบคุณครับคุณหมอคุณหมอของขวัญครับ
โอ้แค่นี้เหรอ
คะ ว่าไงคะ
ทำไมไม่ใส่รองเท้าครับเนี่ย
เคสก่อนไม่ใช่
รองเท้ากัดครับ
อุ้ย
ฮะ
มีคนดูแลหรือยังครับเนี่ยรองเท้ากัด
ใช่
ยังเลยครับแต่ว่าอยู่โรงพยาบาลไงครับก็เลยทายาแล้ว
อ๋อ แบบว่ามี
ต่อยไม่ได้
คนคุยหรือยังครับ
ยังครับ
โอ้แสดงว่าถ้าโสดผมแสดงว่าผมจีบได้ดิใช่ไหม
ต้องถามคนนี้ครับ ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า
อ๋อนี่ป้าผมเองครับชื่อชานม
มันฟ้าขวัญครับฟ้าขวัญ <laughs> คนนี้คือฟ้าขวัญครับ
อ๋อใช่เหรอครับแบบว่า
ใช่ครับ
ผมอยากรู้จักป้าขวัญนะครับแนะนำแบบว่าแนะนำตัวให้ผมรู้จักได้ไหม
หมายถึงยังไงนะครับ
เอาผมไปแนะนำกับป้าคุณได้ไหม
อ๋ออันนี้คือจากแนะนำว่าอะไรครับ
แบบว่าอยากรู้จักครับ ผมเมื่อไหร่ผมจะได้รู้ครับเนี่ยตรงนี้
ลงเลยครับ
หมอ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
คุณหมอครับ นี่ดีกว่าครับนี่ดีกว่านี่ดีกว่า พูดไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย แม่เสียดายครับ
คนไข้ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อผมเหรอครับผมชื่อเมมครับ
เมม
เมมสุดฮิต
เมมอยู่มานานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ สักพักแล้วครับสักพักแล้วครับทำไมเคยเจอแล้วครับ
ไม่ค่อยเจอครับไม่เคยเห็นมาก่อน
อ๋อผมเพิ่งมาอาทิตย์ล่าสุดนะครับแบบบินมาเลย ประชาชื่นครับประชาชื่น
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับ First Lady คนนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิง
อะไรนะคะ ป้าเขาอยากคุยกับป้าเขาไม่ได้อยากคุยกับหนู
เอาให้ตามหนู เขาบอกให้ตามหนู
ก็เขาบอกหนูว่าเขาจะคุยกับป้าเขาไม่ได้จะคุยกับหนูใช่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่อยากคุยกับหนูครับแต่ว่าอยากแบบว่ารู้จักป้าก่อนนะครับจะได้แบบไม่เกินข้ามหน้าข้ามตาไงครับ
อ๋อดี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 
เฮ้ยโทษครับป้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าว
ใจเย็น
อันนี้ชื่อของขวัญเหรอครับ
ใช่ครับชื่อของขวัญครับ
อันนี้แบบป้าตั้งให้เลยหรือเปล่าครับของขวัญ
ใช่ครับป้าตั้งให้ครับเป็นของขวัญของป้าครับ
ใช่
ชื่อคล้ายผมเลยนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อของคุณครับ
อ๋อ
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
โอ้โห
อะไรคือไม่ธรรมดาครับ
ของคุณด้วย
ไม่ธรรมดาก็คือพิเศษใส่ไข่ด้วย
เขาบอกว่า คือผมได้ยินว่าหมอเล่าอ้างกันว่าคนที่หมอที่ชื่อของขวัญน่ารักมากอันนี้ผมไม่เชื่อผมก็เลยแบบมาดูด้วยตาตัวเองครับ
แล้วผิดหวังไหมครับ
ผิดหวังครับผิดหวังครับ
อ้าวจบแล้ว
เพราะว่ามันเกินคำว่ามากครับมันโคตรโคตรน่ารักเลยครับ
ว่าแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ อันนี้คือมาอ๋อขวัญนึกออกแล้วนี่มาจากทองหล่อเลยใช่ไหมครับ
หึรู้ได้ไงครับเนี่ย
ขวัญเห็นครับขวัญเห็นครับ
ฝันเห็นคืออะไรครับ
ขวัญเห็นครับ
อ๋อ แต่ว่า ชื่อผมก็ไปหาป้าคุณได้นะครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าผมก็อาจจะเป็นของฝากให้ป้าคุณได้ครับ
อ๋อ
แค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวถ้าเจอครั้งหน้าผมขออนุญาตขอเบอร์นะครับ
ยังไง ได้ครับได้ครับ
ครับคุณหมอของขวัญ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ไหนเรียกชื่อผมดิครับเรียกชื่อผมสิ
ของคุณ
เฮ้ย น่ารักมากครับ
<laughs>
พี่เวมดีมากพี่เวมพี่ฝืนฝืนป่ะ ฝืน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 นิดนึงมันไม่ค่อยได้อะพี่มันฝืนนิดนึงครับ คือผมก็มีแมรี่อยู่แล้วไงจะให้ผมมาทำอย่างนี้มัน ขัดใจนิดนึง มันก็นิดนึงครับมันไม่ถนัดเท่าไหร่แต่เทพพี่แชทขอมัน ผมฝืนให้ได้เอ้า ผมฝืนให้ได้พูดอย่างนี้ดีกว่า ผมฝืนให้พี่ๆได้มันก็ไม่ได้ติดอะไรแต่ว่ามันก็ฝืนนิดนึงครับพี่
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง